สูตรเด็ดตอนท้ายมันก็ ครับ ท่านผู้ชมต้องติดตามเอานะครับว่าลาบเอา เนื้อเนาะ ปูมากครับนี่ครับมาเอามาพอทีเด็ดครับทีเด็ดของลาบปลาดุก อ๋อเขามีขา แผนกเสียบปลาครับ ตัวใหญ่ครับดูแขนดูแขนกับป๋า ได้แล้ว เอาวางถังมาต้อยมันก็ได้
นะล้างให้
ถาดเอาถาดมาถาดนั่นไง เขาจะลาบ
มีเกลือไหม
ก็มี
โอ้ยอันนี้ยังไม่ตาย
นี่ครับต้องตาเกียร์ได้เนาะปิ้งปลาดุกเนี่ยต้องเอาเกียร์คัดครับ คัดเอาความเอายางมันออกนี่ครับวิธี ยางปลาดุกล่างปลาดุก นี่วันนี้ปอกครัวเขามาจากไอ อีสาน วันนี้บ่าวเหนือจะยุดบ่ทำเตียนะ ไอ้ครัวบ่าวเหนือบ่ทำเตียจะให้ไอ้ครัวอีสานกัน ปรุงเข้ามาแล้วครับ เอาจอดครับนี่ หัวนกโอ้วันนี้หลายเมนูเนอะวันนี้นะ พร้อม วันนี้หลายเมนูนะครับ เราต้องบ่มคาใช่ไหม บ่มคาด้วย ต้องบ่มคาด้วยครับ เจ้าแค่เอาไว้โต๊ะหิออนเหรอ แก้วเบียร์เอาไว้โต๊ะหิออนเหรอเบียร์ด้วย นี่ครับ ข่าที่เขาเผาตะกี้ครับ อันนี้ต่อไปเขาจะเมนูลาบปลาดุกแล้วเนาะ
แมน
นี่ครับลาบปลาดุกครับ
แม่ FC มาเอง
ข่า
FC มาทำเอง
วันนี้ FC จากขอนแก่นครับเปิ่นมาแอลหาบ่าวเหนือพาลุยครับก็เลยพาเปิ่นมาอยู่ที่สวนเนาะอยากกินที่สวนเครับ มา
หาเขา
ข่าที่เขาเผานี่เขาต้อง มาซอยครับ เมนูลาบปลาดุกเขามี เหมือนเดิมครับจะไข่ตะไคร้ อ๋อซอยละซับเลยกะ
แมน
นี่ครับ
ซับทีละต้นน้อย
เหมยเขาว่าน่ะเหมย
ๆโอ้
แม่จะได้มาแล้วไงมาอีกไม่เขียมา
เมนูต่อไปครับนี่ที่ขาดไม่ได้คือส้มตำครับ
โอ้ยเนาะ
ใส่แล้วอ่ะพี่ใส่แล้ว นี่ครับ ช่างไฟเขากับมาแล้วครับตอนนี้ติดตำตัวติดไฟ
จับ เอานี้เอาไปเอามือออก
เอ๊ะ
หมูเอาเข้าก็หมู
ครับปลาดุกเขาไก่เริ่มได้ทีละ โอ้นี่ลิ้นจีจากสวนเขาครับเนี่ยจิ้มลิ้นจีจากสวนเขา
ไม่เลี้ยง
นี่ครับลิ้นจีจากสวนสดๆครับอยู่สวนกิน เมื่อกี้ลืมไทยที่เก้าเนาะ <laughs> ตะไคร้เขาก็ซับเนาะ นี่ตะไคร้ สุดยอดครับลาบปลาดุกนี่ เดี๋ยวต้องมาลองชิมกันละ
ลาบใส่ข้าวคั่วพร้อมนะมื้อนี้นะ ลาบใส่ข้าวคั่ว
อ๋อใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วเขาก็ตำแล้วเนาะมาละ
ใบ ต้นมะกรูดเรามีไหมเนี่ย
มีเดี๋ยวปิดไปเอา เตรียมเครื่องครับ
ไอ้ฟักปลาไม่ยากปลาแป๊บเดียวก็ฟักแตกแล้ว
นี่ครับ ก็มีคาซับครับตะไคร้ซับนี่ครับต้นหอมผักชี ครับแล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดซอยครับซอยหน่อยเลยเนาะ
จับอีนั่งตา
นี่ครับ
ที่เห็นไหมบ้านปีก้ามันนี่ยังปอปีอดใจกับเบี้ยให้เด้อ พร้อมก็คือ
อืม
แบบขาจ้ะกะ
มันจะได้เข้ากับเนื้อปลา แต่ทุกอย่าง มันมีสูตรเด็ดอยู่ ตรงตอนท้ายๆนี่แหละ เดี๋ยวจะบอก
มีสูตรเด็ดตอนท้ายมั้งก็ นะครับ
ไม่บอก
ท่านผู้ชมต้องติดตามเอานะครับว่าลาบปลาดุกเนี่ยมันมีสูตรเด็ดตอนใต้ ถ้าพอบ่จบนี่คือว่า ลาบปลาดุกบ่ผาดในลาบปลาดุกเลยผาดแน่ถ้าพอบ่จบ ฉะนั้นต้องพอต้องฮื้อจบครับคลิปนี้
พลาดแน่นอน
โอ้ปลาได้ทีแล้วครับ เดี๋ยว เอาตัวใหญ่นี่เลย
แก้วนั้นแหละแม่แก้ว
อ๋อต่อ
พี่โกแก้วไหน แก้วอยู่ไหน
ไปเลยครับปลาดุกเขาเตรียมตัว ไปเลย ครับโอ้ยสุดยอดครับปลาดุกเขา เนื้อเนาะ ฟูมากครับ
มันร้อนนะ
ก็เราเอามาใหม่ๆเนาะ
กระดูกไม่เอานะ แต่ถ้า
เนื้อฟูมาก
กินได้
เอาไว้นั่น กับแก้มไว้เขา
หนังมันเหนียว อันนี้สำคัญ
อ๋อสูตรเด็ดนะ
อย่าใส่เด็ดขาด
ไอ้ตัวไหน
นี่กระดูกนี่
อ๋อ
สันหลังนี่ มันแข็งมันไม่เหมือนปลาดุกอ่อน
ใช่ใช่
ที่เราย่างแล้ว
เป็นปลาดุกตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ สับปลาอย่าสับเละมาก
อ๋อปลาดุกนี่นะ
ใช่
เทคนิคครับสับปลาดุกนี่ห้ามสับเละ
เพราะเนื้อมัน
มัน
ยิ่งกว่าปลาทูอีก
อ๋อเนี้ยปลาดุกเนาะมันพุ้ยอยู่แล้ว
พุ้ยอยู่แล้วพอ ก้างปลาดุก อย่าให้มี
งั้นไม่อร่อยแล้วเนาะ
ถ้ามีก้าง ก็คือเสียความรู้สึกมาก
แล้วก็คือซุปแล้วมันก็
แล้วก็ค้นแล้ว
ห้ามไป
ๆสำคัญคือก้างอย่างเดียว
Are you ready?
ดูเนื้อมัน กินได้แต่ก้างตรงเนี้ย โคตรแข็ง
ไม่ได้แล้วเนาะ เป็นปลาดุกตัวใหญ่เนาะ
คนละ feeling เลยอะ
มันจะขมเนาะ
คนละมันจะคนละ feeling เลยล่ะ
ใช่นี่ครับ อ้าวแสงไฟมาแล้วครับ
ใบ
อ๋อนี่ครับนี่มาหอมมาพอทีเด็ดครับทีเด็ดของลาบปลาดุก
มะกรูด คั่วใบมะกรูด ให้มันแห้งครับ ไม่ให้มันไหม้นะ ให้มันแห้งครับ
นี่ครับทีเด็ดของลาบปลาดุกครับ
มันจะกรอบ ทำให้มันกรอบ เวลาเราเคี้ยวกับปลาดุกมันจะได้แบบกรุบกรับกรุบกรับ
นี่ครับ อ๋อคือเอาใบมะกรูดมา
สับก่อน
ซับแล้วก็เอามาคั่ว
คั่ว
ที่จริงต้องใส่น้ำมันไปหน่อยมั้งก็
ไม่
อ๋อบ่ต้องใส่มั้งก็
ต้องใส่เลยให้แค่มันแห้งพอ ไม่ถึงกับไหม้นะให้แค่แห้งพอ
อ๋อไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆนี่ครับทีเด็ดของลาบปลาดุกครับ
ใช่
เนี่ย
มันจะไม่เข้ากับข้าวคั่วไม่เข้ากับอย่างอื่นเลยมันจะแยกออกไปเลยรสชาติมันจะแบบกรอบๆกินกับปลาดุกนี่อร่อยมาก
ฉะนั้นเราจะเตรียมจิ้มแล้วครับว่าล้ำบ่ล้ำเนอ สูตรเด็ดจากขอนแก่น
มันจะคั่วมันไหม้นะแค่ผักให้มันให้ว่ามันแห้งก็พอ
นี่คือทีเด็ดเลยมั้งก็
ทีเด็ดตรงนี้แหละแต่หอมไม่หอมก็อยู่ตรงนี้แหละ เพราะลาบปลาดุกทั่วไปมันไม่มีไงมันไม่มีแบบนี้
อ๋อนี่ผมก็เพิ่งหู้แล้วนี่ ครับความมาจาก โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับข้างหลังนี่ฉากข้างหลังนี่สุดยอดเลย อ๋อจับดูมันก็
เราจับดูได้ใช่ถ้าเกิดว่ามันยังติดมืออยู่เนี่ยก็คือยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าอันไหนที่โรยแล้วเนี่ยก็คือเริ่มกรอบละเริ่มกรอบใช่
โอเคแล้วมันก็
เทคนิคนิดๆหน่อยๆ
นี่ครับ ทีนี้ของลาบปลาดุกเขา
เพราะอย่างอื่นเราเผาหมดแล้วเหลือแต่ใบมะกรูดที่เราไม่ได้เผา เราจับดูหน้าเริ่มแล้วเห็นไหม
จับดูแบบให้แห้งๆพอใช่ไหม
เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะ
อ๋อนี่คือเทคนิค
นี่พอกลิ่นเริ่มมาละ
หอม หอมหอมหอมมาก
กลิ่นเริ่มมาละเพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันไหม้นะถ้าไหม้มันก็จะอีกกลิ่นนึง
โอเค
พอเนี่ยเพราะความร้อนในหม้อยังมีอยู่
ไป เลยครับตามไปเลย
โรย
นี่ครับอ๋อนี่คือเอามาโรยแบบนี้
ถูกต้อง
นี่ครับ นี่ใบมะกรูดที่เขาคั่วตะกี้ครับหอมมากเลยครับ
ทีนี้
วิธีก้นนี่ต้องก้นไปทางขวาก็
โอ้ยแล้วแต่มันจะค้นขวงค่อยใส่
อ๋อมาได้แล้วแต่อ๋อค้นขวาค้นซ้ายก็ได้มั้งก็
บักพริกมาบักพริกป่น พริกป่นเนี่ยพริกป่นน่ะ
<laughs>
ข้าวคั่วผมอยู่ในถุงดำไอ้ถุงเหลืองนะ
อ๋อมันต้องมีข้าวคั่วเนาะเป็นนี่ครับใส่พริกป่นไป
มันหมุนมาได้
อ๋อพ่อกินเผ็ดไม่ได้เนาะ
ยามปืดละยามล้วง
อย่าเพิ่งเผ็ด
เอาเบาๆกันก็ได้เดี๋ยวเราทำแจ่วต่างหาก
เบาๆก่อน เออ
ครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
นี่ครับ นั่นย่างจิ้มน้ำจิ้มอยู่วะ ยำทำแจ่วเหรอ
เออ
ทำแจ่ว
ผักผมซอยไว้
นี่พักที่เขาเตรียม อ๋อได้กะพริกแห้งกับมีนะ
เอาไอ้นี่ ขอเป็นไอ้นี่หน่อยข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะเดี๋ยวครับ
ผงชูรส
นี่เราต้องใส่เลด้วยนะครับ บ่ใจนะครับเป็นข้าวคั่ว
<laughs>
<laughs> ถ้า คนหมูฮูนึกว่าใส่เล
อืม
อ๋อนี่ครับข้าวคั่ว
อืม พอ
นี่ครับ
อืมข้าวคั่วหอมหอม
เออจะกินขนมแกงจะกินขนมแล้ว
ผงนัว
อ๋อนี่ครับอูบามิเขาครับ
เอาที่ เอาที่ถนัดเลยนะ
นะครับผมใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย
เอาที่ถนัดเลยนะจ๊ะ <laughs> วันนี้เป็นพ่อครัวได้ไงเนี่ย้
โอ ยสุดยอด ตัวเป็น FC เนาะวันนี้ให้ FC ทำให้บ่าวเหนือกินเนาะวันนี้เนาะ
อยู่ในรถยังไปเดี๋ยวไปเอาอันมากินสีนั่นมากิน
พอ
น้ำปลานิดหน่อยครับ
มานี่ก็หรือยืมกันเดี๋ยว
แล้วเค็ม
นี่ครับสูตร ใช่ปากก็ใช่ตะหลิวอี
มันบ่มีละหาพ่อเนี่ย
ไหน ปาก
เออ
ปัดท่า
นี่
นี่ครับ
ทีนี้พอเราเนี่ยเห็นไหมเนื้อปลาดุก
มัน
ถ้าเกิดว่าถ้าเราสับเละมากอ่ะยิ่งจะไม่มีอะไรจะกินเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรเลยเพราะมันเละ
มันฟูขึ้นเองเนาะนี่ครับมันฟูขึ้นเลยครับปลาดุกครับ
มันฟู นี่ ได้แล้วใช่ไหมทีนี้เราชิมดู
อ๋อชิมครับ
มือเลยแล้วกัน
ต้องที่จะล้ำต้องใช้มือ เป็นจะได้รสชาติ มอกอะ
มะ ทีนี้เหลือผัก
อ๋อใส่ผักทีหลัง ต้นหอมผักชีครับ
ของทับอยู่ไหนลูก ไม่แน่ของทับอยู่ไหน เสียหาย
แต่เขาจะบอเพชรมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหมู
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเผ็ด
เพราะว่าเดี๋ยวหมูลุงหมูป้าเพิ่นกินด้วยครับเขาก็เลยเอาเบาๆเพชรหน่อย
เออ ถ้าเกิดเผ็ดมากก็กินไม่ได้
แม่นครับ
เผ็ดมากแต่กิน
ที่จริงมันก็เพชรอยู่แล้วมันก็หอมมีคา
อืม
หอมมีคา
พร้อมตักพร้อมตัก
โอ้ยหลุมของกองทัพ
พร้อมตักพร้อมตักเอาไหนๆก็ได้ใส่แล้วหมดเลย
เอ้ยต้นหอมผักชีเอาไว้ใส่แจวให้หน่อยกะ
เบิดแล้วกา
มากะ
เบิดแล้ว มาทันแล้วอ่ะ
บนหูจะไปไหนดีนี่
หอม ทีนี้ จะอร่อยไม่อร่อย
ต้องชิม
ซุปโกต้องชิม
โอเค ครับต้องใจขออนุญาตใจมือครับเนาะคุณน้องจะล้ำอยู่ชิมพอลอง
หมู
คือมันจะหอมไม่มะกรูดครับแล้วก็ กลิ่นของข่าจะออกนะ สุดยอดแล้วครับ เอาจับตัวครับซ้อมเสิร์ฟครับ
น้องเอาถ้วยมา
ไปลาบปลาดุกมาแล้วครับ
น้องเอาถ้วยมา ถ้วยมา
นี่ครับบรรยากาศกินข้าวในสวนครับ ลาบปลาดุก
แต่ถ้าหมาทั่วไปนี่โอ้กิน แต่มันรู้ไงว่าเผื่อถ้า
ครับลาบปลาดุกเขา
มันโดนแน่แหละ
มายิ้มมาแล้วเขาถ่ายให้เอาโทรศัพท์มา
ดีทิมเนอะ โอ้มาแล้วครับ โอ้ปลายางครับ ปลาดุกยางครับ
ไปหันทีก็
สุดยอด นี่ครับกินข้าวในบัดในสวนเขา โอ้โหขันโตกมันเนาะ
ควงเมียง
<laughs> นี่เหม็นหนังแนวเหม็นหนังควงเมืองเลยนะ บรรยากาศกินข้าวในสวนเขาครับ เอาตำส้มไปขายแบบนี้ น้องเอาตำส้มไปขายที่เขาจนไกล
มันเลยแทงน้ำมันนั่น
ไกลนี่นะ
เดี๋ยวไม่กินนักกินนักไม่จะตุ้ย
โอ้ฝาดนะเฮ้ย
เอานะ
โอ้ฝาดเนอะ
ดำก่อน เอาเข้านะ เต็มคนไหมฮะ
วินถอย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 วันนี้มันก็ไปกินยังไปกินปุ้นกันที่เข้าเนี่ย
เอาต้มต่ำเลยนะ
สันปล่อยเนี่ยมาแล้ว จิ้มไอ้หอยน้ำจิ้ม หมดแล้ว อ่ะเอาหนักกินแต่ก่อน
แม่นกระปุกยังไงสั่น
ส้มตำ
อยู่สวนอยู่สวน
แซ่บก็กวินแซ่บก็ อ๋อดูผลงานครับเดี๋ยวแต่กลาง <laughs> สุดยอด ครับเขาแล้วตามด้วยของหวานครับขนุนจากสวนครับ
ขี้เยอะ
ขี้เยอะไหม
ขี้เยอะ ขี้เยอะ
ขี้เยอะไหมขี้เยอะไหม ไม่เยอะเหรอ
จะล้างก้น
ล้างก้นเหรอมีน้ำเหรอตรงนั้น
มีน้ำไหม มีน้ำด้วย
เหรอลุงกินด้วยได้ไหม ลุงกินด้วยได้ไหม
ถ้ามีห้องน้ำอ่ะ
ไม่เล่นกันนะไม่เล่น เอาใส่แล้ว ไป ติดคอนะเกียร์